การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม
เออเออเออ
วันนี้ก็ มาแสดงความยินดีนะครับผม กับช้าง ออกใหม่นะครับผม
จอดันขัง
ทาง โมเมนะครับตอนนี้ก็กำลังให้ลูกกินนมนะครับ
เอาเออ
โอ้ครับ
โตมันกินนมอย่าโตลูกมันลูกไป โอ้ดินทรายเลยเต็มหัวเลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มพลังอยู่นะครับ
เฮ้ยลูกพี่ไอ้ โนโนโนตะบุลูกพี่
วันนี้มีโอกาสก็มาถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับผมนี่
เออเออมัมเออ
ก็มาเจอช่องใหญ่พอดีครับ ช่องใหญ่ก็มาถ่ายด้วยครับ เป็นช้างพลายนะครับ ทวนสมบูรณ์ดีครับผม
เออเออเออ อันนั้นเล็บยีซื้อกันนะของที่หนา
พ่อพ้นตัวไรนี่
ฮะ
พ่อพ้นตัวไร
พ่อดอยครับ
โอ้พ่อดอย พ่อดอยนะครับผมโอ้ ไม่ได้ไล่ตัวหรอพ่อดอยนี่ลูกคนเนาะ
18 19เหรอ
โอ้18 19เชื่อกันนะครับพ่อดอย
10 ปีอีก10 ปี
ฮะ
อีก10 ปี
เป็นไร
บัวบาน
โอ้
เนี่ยอีก10 ปีนะครับบัวบาน
อ๋อ
ลูกนี่จะประมาณ เป็นร้อยร้อย
อ๋อเพราะว่า
ร้อยอีก10 ปี
เขาพ่อเขาเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม
พ่อพันธุ์
อ๋อลูกเขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน
แม่ด้วยกัน
อนาคตอีก10 ปีครับคอยดูผลงานบัวบานนะครับผม10 ปีเจอกันนะครับ นี่ก็ กำลังเพิ่มพลังอยู่นะครับผม ข้อนี้คือบวมๆครับข้อไหม
ว่า คลอดลูกแรกรถครับ
อ๋อบวมใต้ท้องดิ
ที่ถ้าบุกที่จะบวมอ่ะ
รถมาแล้ว
บวมหนัก
อ๋อสะดือไปเนาะ
ก็นิดผมเนี่ย
บวมน้ำเนาะเป็น
ผมน้ำครับ
เวลาเขาท้องคือคนเดียวกันเนาะเนาะ
บาย
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของช้างด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจหลายแหละครับ
อ๋อเนาะ
ครับ
ป้าเฉลยแต่ละตัวเนาะ
ครับเสียใจเจอตัวครับ
บ่ธรรมดาเนาะ
โอ้ย
ขณะมีคนนำมีบุญวาสนาบ่ได้ง่ายๆที่สั่ง
ได้ดีครับ
ครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผม
นี่ได้เท้าตัวนี้เครื่องเทือนแล้ว
เฮ้ย
นี่ดิ
นี่ของ
นี่
ควานอะไร ควานเบ๊ะนะครับนี่ขนาด จีบกันหลายเที่ยวเรายังไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ
เที่ยวนี้ยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ไปจีบกันหลาย
เที่ยวนี้ยังไม่มา
ยังไม่มันรุ่นต่อไปเนาะ
ต้องขุน
ยังไม่ถึงเวลาเนาะยังถึงเวลามานะครับผม
ยังไม่ทันนึกเขาพร้อมเนาะ
ที่เราพูดนี้ไม่ใช่เป็นการพูดในทางสื่อ อาลามกเลือดอาจารย์นะเป็นอย่างไรนะครับผมเพื่อให้ความรู้นะครับผม
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่มพลังอิ่มแล้วนะครับนี่
เพิ่มพลังเอา
เพิ่มพลังอิ่มแล้ว
พลังกายเอา
โอ้ น่ารักน่าชังเลยนะครับนี่ ได้ชื่อหรือยังครับได้ชื่อหรือยัง
ยังแต่ว่าชื่อสำรองอยู่ครับ
อ๋อชื่อสำรอง
ครับ
หรือว่า FC จะตั้งให้หรือยังไง
ครับก็ FC หลายๆคนก็ FC บางคนก็บอกว่าชื่ออย่างนั้นบางคนก็บอกชื่อนั้นแต่ยังไม่ใช่วันที่ตั้งจริงๆนะ
อ๋อ อ๋อครับยังไม่ได้ชื่อจริงๆ
ครับชื่อเล่นๆก่อนครับ
อ๋อชื่อเล่นก่อน
ครับ
ต้องให้ ครูบาอาจารย์ตั้งให้บุหรือยังไง
ครับก็ยังแต่เราจะบางทีก็จะให้ครูบาอาจารย์ตั้งให้อย่างนั้นก็เราก็จะ
อ๋อ
ทำแบบว่า จกหมายเลขอย่างนี้นะ
โอ้ให้เขากินยาเขากินยาป่ะ
อย่างนี้ว่า ครับเขากินยานะครับกินอาหารว่า
อ๋อกินอาหารกินอะไร
ชื่อตัวนั้นชื่อตัวนี้ชื่อตัวนี้อย่างเมสซี่
และแต่เขาชอบ
ครับแล้วแต่เขาชอบอย่างที่ FC 15คนนี่ก็ต้องเขียน
อ๋อ เขียนชื่อไว้
15 ชื่อนั่นนะ
อ๋อแล้วให้เขาเลือกเอง
เขาให้เลือกเองครับ
อ๋อนะครับผม
ก็เลย อันนี้ก็เลยชื่อเล่นก็ชื่อพรรษาก่อนครับ
อ๋อชื่อพรรษาก่อนเพราะว่าจะเข้าพรรษา
ครับจะเข้าพรรษา
ก็เลยชื่อครับน้องพรรษาก่อน
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับแม่ทีทุกท่านทุกคนนะครับ
อ๋อครับผม ครับผมสวัสดีครับผม ครับ
<laughs> อ่าฮะ หัว
เนาะ
ถอย อ๋อ
คนก็ คุณบิวนะครับมาขี่ พ่อมหาทองคำนะครับผมนี่ คุณบิวนะครับ
เอา
พอเติมพลังอิ่มแล้วก็ ยืนเล่นนะครับ ยืนนอนรับแล้วครับไม่ใช่ยืนนอนรับแล้ววะเนี่ย โอ้ ใช่ยืนนอนรับนะครับผมเนี่ย โอ้ยืนนอนรับนะครับผม ตาเอ ตาเออ๋อครับ น่ารักน่าชังครับผม ใน2 วันนะครับ คุณแม่ก็คันนะครับ ลูกก็จะคอยอยู่ใต้ท้องตลอดครับผม
ตอนได้เลิกอาจารย์ได้เลิกตอนเย็นๆตอน
โอ้ ตกใจครับสู้ ไปโดนขานะครับตกใจนะครับ
อ๋อ ใช่ครับ เราปรึกษาอาจารย์ก่อน ใช่ครับใช่ครับ
มุดอยู่ใต้ท้องครับ
บ้านใกล้เคียงใกล้
ว่าช้างใหม่เขาต้อง ให้แม่คอยดูเลยครับเขาจะรู้ครับเป็นสัตว์สัญชาตญาณของเขานะครับผม เขาไม่ กล้าออกจากท้องนะครับผม เป็นสัญชาตญาณของช้างครับ เวลาคลอดออกมาเขาก็อยู่ใต้ท้องแม่นะครับผม ไม่กล้าออกไปไกลนะครับผมก็อยู่ใต้ท้องแม่นี้ อย่างนี้นะครับผม เป็นความรู้ให้ทีได้รับชมกัน
เอา
ได้รู้กันนะครับผม
อะไร
ก็จะเดินวนไปวนมาอยู่แต่ท้องแม่นะครับ ไม่ไปไหนครับก็อยู่ใกล้แม่นะครับผม แม่ก็จะคอย จับลูกไว้นะครับสำรวจดูว่าลูกไปไกลไหม หรือไกลครับก็จะ คอยสำรวจจับดูเรื่อยครับ มุดมาแล้วครับมุดอยู่ใต้ท้องแล้วครับ นี่ครับ กินยาแล้วครับเอายาให้กิน ยำขึ้นในแม่พนอนบ่ควร
ยังครับเมื่อคืนนี่นอนท่านนอนนะครับ
ลูกพนอนการนอนบ่ลูก
นอนนะครับ
อ๋อลูกเพิ่นการนอนบ่
ลูกพระท่านกล้าแต่ว่าเมื่อเช้านี่เริ่มนอนหลายเที่ยแล้ว
อ๋อเริ่ม
แม่เพิ่นก็ให้นอนตามธรรมชาติบ่ห่วง
ครับผม
ก็เลยว่า เรียนรู้ไปเรื่อย
ครับเพิ่งกำลังเรียนรู้เนาะ
ครับเรียนรู้นะครับ เอาเมื่อคืนนี่แม่ก็อึดเนาะลูกก็อึดเหมือนกันแต่ว่าตอนเช้ามานี่นอนหลายเที่ยแล้ว
อ๋อครับ ทดยืนนอนไม่ได้เนาะ
ครับยืนนอนนี่
อ๋อก็กำลัง
อันนี้ก็กินนมได้ล่ะสะดวกแล้ว
อ๋อกระดุมเริ่มเก่งแล้ว
ครับเก่งแล้วกินพยายามแต่ว่าก็ดิ้นน้อย
ครับผม
ที่เดียวเขาต้องดึงตูด
ครับ ก็เริ่มคุ้นเคยกันเหรอ
ความคิด ครับเริ่มเคยกันแล้วครับ
ครับผม
มานี่ครับ ที่เพิ่นเชี่ยวชาญแล้วเพิ่นก็เลยฝึกงานให้แหละครับ
อ๋อครับ
เพื่อเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ
สมือก็สิเก่งเองดอกวันนี้
ครับกินไปเองนะ
ครับผม
ก็
อาจารย์โรนี่เลยอาจารย์โรนี่
<laughs>
ทำความสะอาดบ้านให้แล้วก็อยู่นี่ไปบ้านไปอาจารย์โรนี่อาจารย์โรนี่ไปบ้าน
กำลังฟื้นมันกำลังฟื้น
มาทำความสะอาดไปอะไรเขาเรียกอะไรไปกักตัว เพื่อมี ระบาดหนักมากักตัว
โอ้ โห
อาจารย์แกไปแกนอนนี่เลยเขาให้นั่นเขาไปบ้านแบบ ไปกักตัว กักอะไรนอนเลยไม่ต้องกักนอนเลยไม่ต้องกักหรอก
ก็ตัวเมียน้อย
ฮะแกจะกักอะไรแกนอนเลยไม่ต้องกักนอนเลยนะเดี๋ยวมันกักกักทำไมนอนเลยเนาะ เพราะว่าระบาดหนักต้องกักตัว
โอ้โห โอ้โห
ผ้าออก
แล้วแต่
อ๋อขาอ่อนเขาโอ้จะนอนแล้วครับจะนอนแล้วครับ นอนลงแล้วครับ
นั่น
เดี๋ยวผมเลย ขอมูเขา
มา โอ้ย
โอ้มันเด้อถึงขาลง
มา
โอ้
ไอ้ยะ
ปูที่นอนนะครับอย่างดีครับโอ้
โอ้โห
อ๋อเทียม
โอ้ยอย่าไปปูมันนอนดีไรนอนน้ำดินเลย
โอ้บนนอนอีกครับผม
โบดีตา
ปูให้นอนอย่างดีบนนอนอีก
นี่แหละ ใส่ดินทรายดินทรายเขาตามมัน
เขาจ้า
แต่มันจะนอนไปทางซ้ายมันไม่ได้นอนมาทางบัวทาง
ประธาน
ไปทางซ้ายอย่างเดียวมันนอน
นี่มันสื่อกันนอนให้มันเลย
ดินทรายเขาตาม
ที่นอนสามชุดมารอไว้เลย
นอนน้ำดินดีมันดูเราเนี่ย
ไม่นอนครับปูเชียงให้ไม่นอนครับ
เนี่ยลากเพลเลยว่ามันบ่ายสามบ่ายสี่เลยนี่พวกลากเลย
ถามว่า
เอาไปตัวเป็นหมออ่ะ ตัวคนคนนี้เลยตัวสูงเป็นหมอแล้ว
เอา
โอ้กินขาลูกแก
โอ้
แกเชือกออกไปแกเชือกข้อ
ผมใช้อยากเอา
เกี่ยวเลยผ่านไหมผ่านแค่ไหม
ผมจะล้างแผลเจ้าก็แก้
ผ้าที่บนคอนะครับผมพยายามจะคัด
ฮะ
ติออกครับแต่ก็ไม่ออกนะครับผม
โอเคเหรอเอาเผาเลย
ผ้า ที่พัน ไว้ที่คอนะครับผม
พี่เลยพี่เอาไว้เลยพี่กี่เก้าเลยพี่ ออกเร็วกี่เก้า แข็งแรงเลยพี่แข็งแรงเลยออกเลย
นี่เกผ้าออกแล้วครับ ผ้าขาวม้านะครับผม
รอเอายังมาเข่าแล้วก็ยังก็ยากเขาอะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม
รอยังมาคือเด้อคืองานก็ยากเขา
รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผมก็มาขอแสดงความ
สั่งงานสั่งหน่อย
ดีใจกับเจ้าของช้างด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ลูกสั่งตัวสั่งพยาบาลมา